สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ยายสิป่นปลาเข็งจ้า มา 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 ป่นปลาเข็งกินงายกันจ้าพี่น้อง ตั้งหม้อ ตั้งหม้อแล้วยายเอาน้ำปลาร้าใส่ก่อน ใส่น้ำปลาร้านำจ้า เดี๋ยวเอาปลาลงจ้าพี่น้อง ได้ปลาเข็งมาตัวหนึ่ง พ่อใหญ่ไปตลาด โอ้ สองตัวจ้ะ ตัวหนึ่งไว้แกงใส่ไข่มื้อแลง ไข่ปลา นี่ยายสิป่น ก่อนอื่นยายก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามคือเก่าล่ะจ้า เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของยายต่อมจ้าพี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้าเด้อ ที่เข้ามากดไลค์ให้ยาย กดติดตามยายจ้า ยายก็ขอขอบพระคุณหลายๆ จ้า ขอให้ร่ำให้รวยกันสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ พี่ๆ น้องๆ ก็ได้ นี่ ยายสิป่นปลาเข็งกินงายจ้าพี่น้อง เดือดพุ่งๆ เลยพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินป่นปลาเข็งนำยายจ้า ป่นปลาเข็งกินงายพี่น้องเอ้ย ผักก็มีหลายอย่าง ต้มผัก มีบัก อันนี้ละยายเตรียมต้มจ้ะพี่น้อง แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ เดี๋ยวยายสิค้างหม้อ ค่อยเอาลง มีบักเขือ มีโหระพานี่แหละจ้ะ ผักแอ้มป่นปลา ยายบ่มีอันหมากมะระ เท่าที่มีเนาะ แล้วก็ยายก็เตรียมพริกไว้ถ้าคั่วป่นจ้า เดี๋ยวมาคั่วพริกกันเลยจ้าพี่น้อง สุกแล้วมั้งปลาเข็งก็ได้ สุกบ่ยากเด้อล่ะเนาะ หม้อเดือดๆ เบิ่งก่อนจ้า ยายเบิ่งก่อนว่ามันสุกไป สุกแล้วจ้า สุกแล้ว ยายสิมาปรุงคั่วพริกจ้ะพี่น้อง คั่วพริกให้มันหอมจ้า คั่วพริกกับกระเทียมใส่กัน แล้วก็สิได้ ยายก็สิต้มผัก ลวกผักกินกับป่นปลาเข็งนี่แหละ ผักยายเตรียมไว้นี่แหละจ้ะ งาย มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินงายนำยาย คั่วมันสุกๆ มันค่อยหอม แล้วก็ไปตักปลาออกไว้ให้มันเย็นก่อนจ้าพี่น้อง แล้วเราก็มาป่นน้ำพริกปลาเข็งหรือว่าป่นปลาเข็งเนาะ ภาษาบ้านๆ จ้า พริกก็คั่วเสร็จแล้วจ้า นี่ยายก็สิมาตำแจ่ว ตำพริก ลงมือตำพริกกันเลยจ้า แล้วเราก็มาแกะเนื้อปลากัน ป่นปลาเข็งกินแบบบ้านๆ จ้ะพี่น้อง หยุดขายของหลายมื้อแล้วยาย ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืน เมื่อคืนนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็บ่ได้ขายอีก พ่อใหญ่ไปตลาดซื้อปลาเข็งมาป่น จ่งไว้แกงตัวหนึ่ง แกงใส่ไข่มันมื้อแลง เสร็จแล้วจ้า มาแกะเนื้อปลากันจ้ะพี่น้อง แกะเนื้อปลากันเลยจ้ะ ฮ้อน โอ้ย ปลาเข็ง มัน เนื้อขาวโบ๊ะเลยพี่น้อง ตำกระเทียม ตำพริกใส่กัน หอมๆ ก็เพิ่มมัน นั่น เพิ่มต้นหอมใส่นำ เติมชูรสลง ของแซ่บของนัว เสร็จแล้วจ้า แค่นี้ก็แซ่บได้จ้ะพี่น้อง อาหารลาวๆ บ้านเฮา อาหารอีสาน น้ำปลาร้าใส่จ้ะ ตัวนี้คนได้ตั้งหลายพี่น้องเอ้ย ชิมมันก่อน แซ่บปะจ้า แซ่บ ใส่ชูรสเยอะๆ ก็แซ่บนะ ผงนัว ผงนัว แล้วแต่คนชอบเนาะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง มา มากินนำยายจ้าพี่น้อง กินนำยายต่อมจ้า เสร็จแล้วค่ะ เอาหอมโรยหน้าจ้าพี่น้อง ป่นปลาเข็งจ้า แบบบ้านๆ จ้าพี่น้อง มา มากินนำกันจ้าพี่น้อง ลงมือเลยจ้า มากินนำยายเด้อจ้า ขออนุญาตเด้อจ้าเด้อ ยายขออนุญาตไปกินจ้า บ่ได้กินให้เบิ่งจ้าพี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อค่ะเด้อ ขอให้ร่ำให้รวย มั่งมีศรีสุขกันจ้า สุขภาพแข็งแรงจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ